สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งร้อยปีสมเด็จโตนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆ พิมพ์เล็กนี่จะมีขนาด หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับจะมีมีขนาด สี่จุดหนึ่ง แล้วก็พิมพ์กลางนะครับ สองจุดสี่ นะครับ ก็จะมีตอนนี้ผมมีแล้วสองพิมพ์นะครับหนึ่งร้อยปีสมเด็จโตนะ เป็นเนื้อทองแดงบล็อกกระสาบนะครับเพื่อนๆ จำนวนการผลิตของพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์กลางเนี่ยเขาจะมีจำนวนการผลิตที่เท่ากันนะครับ คือหลักหมื่นนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่ากี่หมื่นเหรียญนะครับ ก็น่าจะ สองสามหมื่นเหรียญนะประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่า แปดหมื่นสี่พัน เหรียญหรือไงนี่แหละ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาจะผลิตหลักพันเหรียญนะครับ ผลิตหลักพันเหรียญ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เล็กสุดนะครับ สภาพสวย ผิวเดิมคมชัดปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รุ่นหนึ่งร้อยปีนะครับ รุ่นนี้ก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะ พิมพ์เล็กก็ก็สวยน่ารักนะครับ สภาพขนาดสวยน่ารักกำลังดีนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางนี่ขนาด สองจุดสี่ เซนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟเหมือนกัน บล็อกกระสาบนะครับ ดูตัวหนังสือเขานะครับ ลักษณะตัวหนังสือจะมีความคมชัด เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สไตล์บล็อกกระสาบนะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม อ่า นี่ นี่เลย นี่บล็อกกระสาบ ตัวตัดชัดเจนนะครับ นี่ตัวตัดเขา นี่รุ่นนี้ต้องบอกว่าพิธีใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพระผง ถ้าเป็นพระผงร้อยปีนี่เคยมีการเช่าหาขึ้นไปถึงหลักแสนนะครับ สภาพสวยๆนะครับ หลักแสน แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็หลักแสนก็ยังมีอยู่นะ ถ้าสวยจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็สตาร์ทที่หลักหมื่นนะครับ หนึ่งร้อยปีสมเด็จโตนะครับ เป็นพระผงนะครับ พระผงสมเด็จนะครับ ถอดแบบพิมพ์จากพระผงสมเด็จ ของท่านเลยนะครับ ที่โด่งดังมูลค่าหลาย หลายล้านนะครับ ก็ทำมาเป็นแบบรุ่นที่ระลึกหนึ่งร้อยปี แล้วก็จะมีเหรียญ ก็คือเหรียญรุ่นนี้ที่ผมบอกก็คือจะมีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ พิมพ์เล็ก พิมพ์กลาง และพิมพ์ใหญ่ ตอนนี้ผมมีแล้วสองนะครับ ตอนนี้ผมมีแล้วสอง ก็คือพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์กลางนะครับ เหลือแค่พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ขนาด สี่จุดหนึ่ง นี่เบิ่มเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นเหรียญแบบคล้ายๆแบบ เหรียญจิโก้ครับ เหรียญใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็นำให้เพื่อนๆได้รับชมว่า เป็นรุ่นที่น่าสะสม แล้วเก๊ก็เยอะมากนะครับ เป็นรุ่นที่น่าสะสม อนาคตผมว่าดีแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ รุ่นหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะครับ เพราะว่าพระเครื่องเนี่ยเคยได้รับความนิยมมากๆนะครับ อาจจะ drop ลงไปบ้างในช่วงนี้ แต่ผมเชื่อว่า ในภาวะที่กลับมาเนี่ย เหรียญรุ่น รุ่นที่เป็นรุ่นนิยมเหล่านี้จะกลับมาแบบทวีคูณนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เกจิที่ปลุกเสกก็เป็นถึงระดับ เกจิในตำนานนะครับ อย่างหลวงปู่โต๊ะเนี่ย แล้วก็มีหลายๆเกจินะ ที่ผมอาจจะกล่าวไม่หมดนะเพื่อนๆ อาจจะกล่าวถึงไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญไม่ว่าจะ เล็กหรือใหญ่นะครับ ขอบข้างเขาเนี่ยจะมีจะมีขนาดเท่ากันนะ นี่เห็นไหม ขอบข้างเขา เหรียญเล็กจริงแต่ว่าความหนาเนี่ยไม่ได้น้อยกว่าพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ ขอบข้างของเหรียญรุ่นนี้น่าสะสมมากนะครับ ผิวไฟนะจริงนี่ผิวไฟเลยนะ อ่าสภาพผมถือว่าสวยนะครับ